ถือว่าเป็นผู้กล้าหาญ เป็นผู้เสียสละ เสียสละความสะดวกสบายหรือเสียสละความขี้เกียจ ฝนตก ก็สู้ นี่แหละนักปฏิบัติก็คือนักสู้ การปฏิบัติคือการ ให้รางวัลชีวิต ที่มีค่ากับตัวเอง รางวัลที่ คนอื่นให้มา ที่จะมีค่า ในโลกมากมายแค่ไหน มันก็ไม่เท่ากับเราให้รางวัล ด้วยการ ปฏิบัติบูชา ซึ่งผลที่ได้รับมันมันสูงค่ากว่าค่าใดๆในโลก การที่ กิเลสตัณหาของเรา ถูกทำลายไปด้วยข้อปฏิบัติ มันจะเอาค่าอะไรมาเทียบไม่ได้ นี่แหละคือการให้รางวัล ชีวิตของตัวเองที่สูงค่า ไม่ต้องไปคอยรางวัลจากใครหรอกในโลกนี้สำหรับนักปฏิบัตินะ ให้รางวัลตัวเองเสมอ เราหาโอกาสปฏิบัติได้เมื่อไหร่นั่นนะคือการให้รางวัลตัวเราเองแล้ว ปฏิบัติมากก็ให้รางวัลมาก ปฏิบัติน้อยก็ให้รางวัลน้อย ให้คิดว่าเราเกิดมาเพื่อให้รางวัลตัวเอง เกิดมาทำความดีก็คือให้รางวัลตัวเอง คือไม่ให้โทษให้ร้ายกับตัวเองนะ สะสมความดีก็คือสะสมรางวัลถ้วยรางวัล มองไปทางไหนก็เห็นแต่ถ้วยรางวัล เต็มบ้าน เต็มเรือนของเรา มองไปในใจก็เห็นถ้วยรางวัลเต็มไปอยู่ในใจของเรา มองให้เห็นถ้วยรางวัลนะ ทุกวันมองให้เห็นถ้วยรางวัลในใจของเรา เราทำความดีอะไรมาบ้าง มองให้เห็น ถ้าทำน้อยมองไม่เห็นหรอก มันต้องทำมากๆทำอยู่เสมอ มองกันอยู่ทุกวันก็เห็นทุกวัน เมื่อเราสวดมนต์ทุกวันเราเราก็เห็น เห็นถ้วยรางวัลเห็นความดีของเราในจิตในใจ เราใส่บาตรทุกวัน เราก็เห็นถ้วยรางวัล ถ้วยแห่งความดีของเราในใจ การนั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมเราก็เห็นถ้วยรางวัล การที่เรามีสติอยู่เสมอเราก็เห็นถ้วยรางวัล มีแต่ข้อปฏิบัติที่เราลงมือปฏิบัติเราจะเห็นถ้วยรางวัลที่เกิดขึ้นในจิตในใจของเรา นั้นไม่ต้องไปคอยเนาะรางวัลจากใครหวังรางวัลจากใคร ไร้ความหมาย ให้รางวัลกับตัวเราเองเนี่ยดีที่สุดแล้ว มันจะได้ไม่ต้องไปคอยพึ่งใคร หวังจากใคร หวังจากคนอื่นมันชอบผิดหวัง ใครเขาจะมาดีกับเราเท่าเรา ดีกับเราเองหรือเรารักเราเอง ท่านจึงว่าตนที่เป็นที่รักยิ่งของตน พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าใครจะรักเรา มากกว่าเรารักเรานี้ เราปรารถนาดีกับเรา ก็หาของดีๆหารางวัลให้มามอบให้กับเรา ถ้าเราประพฤติปฏิบัติดีอยู่เสมอ ต้องหาโอกาส เราจะปรารภอะไร ก็หาอุบายปรารภที่จะทำความดีให้มากๆ ปรารภวันเกิด ปรารภวันสำคัญอันนั้นอันนี้ เพื่อให้เราได้ทำความดีได้มากๆก็ปรารภไป มันต้องหาอุบาย ที่จะทำให้เราได้ทำความดีมากๆเราจะได้ถ้วยรางวัลมากๆ เราชื่นชมเราเองไม่ไม่ต้องไปหวังว่าใครเขาจะมาชื่นชมเราให้เราชื่นชมเราเอง เมื่อเรามีความสงบในจิตในใจ เรามีความสุขกับเราตามลำพังใคร เขาจะมีความสุขกับเราหรือไม่ เขาไม่รู้เรื่องเลย แต่เรารู้ เรารู้ว่าเรามีความสุข เรารู้ว่าเรามีความสงบในจิตในใจ เรารู้ว่ากิเลสตัณหาของเราเบาบางลงไป เพราะข้อปฏิบัติ เพราะเข้าใจธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ความยึดมั่นถือมั่นมันน้อยลงเราก็รู้ แค่เรารู้ เราเข้าใจเรา เรา เบาลงเยอะ เราเย็นลงเยอะ เรามีความสุขเพิ่มขึ้นเรา เราก็พอแล้ว เวลาข้อปฏิบัติ การหาโอกาสให้รางวัลกับเจ้าของอยู่เสมอเสมอ ไม่ต้องไปเลือกเวลาไม่ต้องไปเลือกสถานที่ มีโอกาสสบโอกาสเมื่อไหร่ก็ให้รางวัลเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้น การคิดดีพูดดีทำดีก็เป็นการให้รางวัลกับเจ้าของเหมือนกัน ไม่ได้เอา ไอ้ร้ายเข้ามาให้เจ้าของนี่ถือว่าเป็นการให้รางวัลเจ้าของ คิดร้ายพูดร้ายทำร้ายนั่นคือการให้โทษกับเจ้าของ ชีวิตแต่ละวัน ให้มุ่งมั่น ในการสร้างคุณงามความดี ปรารภคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่เนืองๆ เลิกแข่งขันกับชาวโลกแบบ ที่ไม่จบไม่สิ้น แข่งขันกับตัวเราเอง ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าดีกว่า ทำสิ่งที่ ชาวโลกเขาไม่อยากจะทำหรือทำได้ยาก แต่ผู้ปฏิบัติธรรม กลับพอใจที่จะทำ และก็ไม่คิดว่าจะยาก ถ้าพอใจที่จะทำ ก็ทำมาเรื่อยไปอยากง่ายไม่รู้พอใจจะทำ พอใจที่จะฝืนใจเจ้าของ พอใจในสิ่งที่ควรพอใจตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เราแบ่งข้างชัดเลย อยู่ฝ่ายพระพุทธเจ้า ไม่อยู่ฝ่ายมารไม่อยู่ฝ่ายกิเลส ไม่อยู่ฝ่ายโลก ถึงโลกจะพวกมากขนาดไหน ไม่เอา มันพวก ไร้ค่า พวกไร้สาระ ไม่เข้าพวกด้วยมันทำให้เราไร้ค่าไร้สาระไปด้วย เราเข้าพวก สายธรรมะสายบัณฑิตสายนักปราชญ์ นี่เราจะมีสาระมีค่า มีความสงบมีสันติ ไม่ต้องไปวุ่นวาย พวกมากแล้ววุ่นวาย มันจะหาความสุขที่ไหน ไม่ใช่ความสุขเพราะพวกมาก สุขเพราะไม่วุ่นวายสุขเพราะสงบเพราะสันติ เพราะปราศจากเวรปราศจากกรรม นี่ ก็มีแต่ผู้ปฏิบัติเท่านั้นเอง ที่จะห่างไกลจากเวรจากกรรม เพราะคิดแต่เรื่องดีๆพูดแต่เรื่องดีๆทำแต่เรื่องดีๆ นี่ไง เดินตามพระพุทธเจ้าแล้วได้ผล มีความสุขสงบสันติ พวกน้อยก็สุข ไม่ใช่สุขเพราะพวกมาก น้อยอย่างมีคุณภาพน้อยอย่างมีคุณธรรม นี่แหละจึงว่าแข่งขันกับตัวของเราเอง เอาชนะตัวเราเอง มีความสุขอยู่คนเดียว ให้พอใจ ที่จะมีความสุขอยู่กับชัยชนะ ชนะตนเอง ไม่ต้องมีการเฉลิมฉลองอะไรทั้งนั้น แค่ ชนะในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน เรามีความสุขแต่ละวันที่เราชนะเราเอง แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วชีวิตแต่ละวันคุ้มค่า เรียกว่าเกิดมาคุ้มมากๆได้ทำสิ่งที่ควรทำได้ทำสิ่งที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญมันคุ้มค่ามากๆ ลองเปรียบเทียบดู เราก็จะเห็น คนที่วุ่นวายอยู่ในโลก เขาเป็นอย่างไร หมูหมากาไก่ เขาที่มีชีวิตเพื่ออะไร แล้วเราล่ะ เราปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เราสงบระงับ มันแตกต่างกันอย่างไร มันเห็นชัด ไม่ได้หมายถึงว่าเราอยู่เหนือใครๆ แต่ความรู้สึกว่ามันมันใช่ จิตมันสูง จิตที่เบาบางจากกิเลสตัณหานะจิตมันสูง การปฏิบัติธรรมคือการยกระดับจิตใจนั่นแหละให้จิตมันสูง ให้มันชำระกิเลสที่มันเบาบางลงไปจิตมันก็ลอยสูงขึ้นไป ไม่มีอะไรมากดมาถ่วงให้มันหนัก ยิ่งกิเลสยิ่งหมดไปเบาบางไปจิตยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น มันเบา มันมีความสุขขึ้น ความโลภมันน้อยลงความสุขมันก็เพิ่มขึ้น ความโกรธน้อยลงความหลงน้อยลง ความสุขมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ถ้าทุกข์มันไม่เบาบางสุขมันไม่เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นจะปฏิบัติไปทำไม ปฏิบัติเพื่อให้ทุกข์มันเบาบางหรือหมดไป เพื่อให้ ให้พบบรมสุขสุขที่สุด เนี่ยการปฏิบัติมีเป้าหมาย เป้าหมายที่ คนทั่วไปเขาเข้าใจยาก แต่เราเข้าใจ เราเป็นผู้ปฏิบัติเราเข้าใจ งั้นเหลือแต่ความเพียร เพียรให้มันถึงตามที่เรา ประสงค์ ที่ว่าอุบายต่างๆมีมากในโลก ขอให้เราได้ ได้ศึกษาได้ฟังให้มาก แล้วก็เอาอุบาย ที่มันเข้ากับเราได้ดีเอามาใช้ เราจะเดินตามใคร มีใครเป็นแบบอย่างให้เราเดินตาม ถ้าเราศึกษา ประวัติของท่านผู้นั้นผู้นี้ที่ท่าน พ้นทุกข์ หรือประวัติของพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านออกจากทุกข์อย่างไร ท่านปฏิบัติอย่างไร เราก็ลองปฏิบัติบ้าง มีผู้ให้เราเดินตามแล้ว มีแบบอย่างแล้วจะกลัวอะไร ไม่ต้องหาเอง มีผู้นำไปก่อนข้างหน้าแล้ว ไม่ต้องลังเลสงสัย ให้เดินตาม เดินตามบุคคลที่ควร เดินตาม แบบอย่างที่ ที่ดีที่มีให้เห็น ไม่ต้องคลำทาง ไม่ต้องด้นเดา พระพุทธเจ้าสอนอะไรไว้นะชัดเจนที่สุดแล้ว ไม่ต้องไปแปล ไม่ต้องอ้อมค้อม ให้ละชั่วก็คือละชั่วเลยอะไรที่เป็นความชั่วคือละเลยไม่ทำให้มันชัดเจนอย่างนั้น ประพฤติดีก็คือทำดีเลยอะไรที่เป็นความดีทานศีลภาวนาก็ทำเลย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  มีหน้าที่ทำความดีก็ทำความดี มีหน้าที่ละชั่วละบาปก็ละไปละไปตรงๆกันแบบนั้นเลย มีหน้าที่ทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว ก็เพียรทำมันทุกวัน ชำระกิเลสเครื่องเศร้าหมองมันทุกวัน มองเจอความโลภชำระเจอความโกรธชำระเจอความหลงชำระ กำจัดออกไป มองเข้าไปเจอแล้วกำจัดมองเข้าไปเจอแล้วกำจัดกำจัด ตรงๆอย่างนั้น ขอให้มองให้เห็น มองอะไรมองให้เห็นก็มองใจของเจ้าของนั่นแหละไอ้ความโลภความโกรธความหลงมันอยู่ในใจของเจ้าของมันไม่อยู่ที่คนอื่น ถึงอยู่ที่คนอื่นเราก็ไปทำอะไรเขาไม่ได้ ไปแก้อะไรเขาก็ไม่ได้ ไม่ใช่หน้าที่ ไม่ใช่ฐานะที่จะไปแก้กิเลสใครได้ เรามีหน้าที่แก้กิเลสของเรา เราทำได้ จึงว่าให้ทุกคน ใส่ใจ ในการที่จะศึกษา รู้เรื่องของ ใจของเจ้าของ ให้มาก ถ้าไปใส่ใจรู้เรื่องภายนอกมากเราจะ ไม่เหลือเวลาที่จะรู้เรื่องของเรา ใจเรากำลังเข้ากระแสโลกไปรู้เรื่องโลกมากเกินไปจนไม่มีเวลารู้เรื่อง ใจของเจ้าของ แล้วจะเห็นความโลภความโกรธความหลงไหมล่ะ เมื่อไม่เห็นแล้วเราจะกำจัด ไอ้สิ่งไม่ดีเหล่านี้ออกจากจิตจากใจของเราได้อย่างไรเมื่อเรามองไม่เห็นเราไม่เราไม่มอง ไปให้เวลาโลกมากเกินไป เพราะเราเป็นนักปฏิบัติธรรมเราต้องให้เวลากับธรรมให้มาก ให้เวลากับโลกให้น้อย มันต้องอย่างนั้น คือเห็น มันไม่ใช่ไม่เห็น ได้ยินไม่ใช่ไม่ได้ยิน แต่อย่าไปใส่ใจ อย่าไปให้ความสำคัญอย่าไปสนใจ มันก็เหมือนผีมาปรากฏตัว เราไปใส่ใจสนใจก็ตกใจกลัว ตัวสั่นงานงกอยู่นั่นแหละ แต่ถ้าเราไม่สนใจไม่ใส่ใจ กูไม่กลัวมึง มึงอยากจะแสดงหลอกหลอนอะไรก็แสดงไปกูไม่ดูกูไม่ฟังมีแต่พุทโธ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 อย่างเดียว เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอย่างเดียว กิเลสตัณหามารทั้งหลายไม่เข้าเฝ้าไม่สนใจ สุดท้าย ผีมันก็ไปผีโลภผีโกรธผีหลงผีอิจฉาริษยาฆาตพยาบาท ทำอะไรไม่ได้มันก็ไป มันเสียเวลา เสียเวลาพวกซื่อบื้อ ทำเป็นซื่อบื้อกับกิเลสตัณหา ซื่อบื้อกับพวกมารทั้งหลาย ให้มันเสียอารมณ์ มันไปไกลๆจากเราไม่มายุ่งกับเรา เออดีไปไปไหนก็ไป เราก็อยู่กับพระพุทธเจ้าอยู่กับพุทโธ อยู่กับธรรมะ เกสาโลมานะขาทันตาตะโจของเราสงบสบายดีไม่มี มารกิเลสมาวุ่นวายก็ดีแล้ว คือไม่ไปใส่ใจไม่ไปยุ่งกับมันไม่ให้ราคามันก็ไป ไม่ไปเปิดประตูรับมัน ไม่ไปโอ๋มันไม่ไปเชิญมัน มันก็มันไม่ยุ่งกับเราหรอก นี่แหละหน้าที่ของเราทุกคน คือศึกษาเรา ทำความเข้าใจในใจของเรา ให้รู้จักใจของเรา ให้เห็นกิเลสตัณหาในใจของเรา กำจัดมันออกไปชำระมันไปทุกวันทุกวัน ของใหม่ไม่นำเข้ามา ของเก่าก็ชำระมันออกไปด้วยความเพียร เราคิดดูสิว่า ทำทุกวันทุกวันมันจะไม่หมดมันจะไม่เบาบางเชียวหรือ เชื่อมั่น ต้องเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่เชื่อมั่นมันก็ อดที่จะโลเลไม่ได้ อดที่จะละหลวมไม่ได้ ต้องแน่นปึกมันทุกวันทุกวันทุกวันแน่นปึกเลยคำสอนของพระเจ้า แน่นปึกในคำภาวนาแน่นปึกในสติ จะไม่ยอมให้สติละหลวม เมื่อเราตั้งอกตั้งใจ อย่างนั้นนะ มันจะหนีไปไหน มันก็ตื่นอยู่ตลอดเวลา รู้ตื่นอยู่ตลอดเวลา เบิกบานอยู่ตลอดเวลา นี่ใครทำ เราแหละเราเป็นผู้ทำใครจะมาทำให้ รู้ตื่นเบิกบานคือจิตเราสภาวะตรงนี้มีแต่เราทำเราเองมันถึงเป็น นี่คือหน้าที่ของผู้ปฏิบัติธรรม ทำจิตให้รู้ให้ตื่นให้เบิกบาน นี่เราเป็นตัวป้องกันกิเลสมารทั้งหลาย ที่จะเข้ามาแทรกมาสิง จิตใจของเราให้ ให้หลับไหล เศร้าหมอง หลงไหล มันตรงกันข้ามกับรู้ตื่นเบิกบานตรงกันข้ามกับสภาวะพุทโธเรื่องของกิเลสตัณหา ถ้าไปให้ราคามัน มันก็จะลากเราถอยหลังถอยหลังถอยหลังลงทุกวัน ทีละนิดทีละหน่อยก็ถือว่าถอยหลัง มันต้องเดินหน้านักปฏิบัติธรรมนี่มันต้อง เดินหน้า เดินหน้าคือยังไง กิเลสตัณหาต้องเบาบางลง มีความรู้ตัวมากขึ้น สติมากขึ้น จิตมีความสุขสงบมากขึ้น นี่คือ เดินหน้านี่คือการพัฒนา ต้องบอกเราที่เวลามันเหลือน้อยแล้วนะ เวลาเหลือน้อยแล้วนะ ยังไม่ก้าวหน้าอีกเลยมัวแต่ถอยหลัง อยู่หรือ เตือนเรา มันจะได้ตื่น มันจะได้พุ่งไปข้างหน้า กิเลสตัณหาเราเหวี่ยงทิ้งให้มันหมดเลย เรือกำลังจะจมแล้วไม่ ไม่ทิ้งไอ้สิ่งที่ มันมีน้ำหนัก แล้วก็จมไปด้วยนั่นแหละ กล้าที่จะทิ้ง มันจึงรอด ถ้ามัวแต่ห่วงนั่นห่วงนี่ไม่ยอมทิ้ง มันจะจมลงไปด้วย เราต้องกล้าทิ้งกิเลสทั้งหลาย ต้องกล้า ความโลภก็ต้องกล้าที่จะทิ้งความโกรธก็ต้องกล้าที่จะทิ้งความหลงก็ต้องกล้าที่จะทิ้ง ที่อย่างอื่นยังกล้าได้ ทำไมเรา จะไม่กล้าทิ้งสิ่งที่พระเจ้าให้ทิ้งล่ะ ทิ้งแล้วมันมีความสุข ทิ้งแล้วมัน มันเบามันเย็นมันสบาย เก็บไว้มันร้อนรุ่มมันหนักอึ้ง มันอึดอัด อันนี้ต้องพิจารณา ให้เห็นจริง แต่เห็นจริงไม่ต้องให้ใครบอกให้ทิ้งหรอก เจ้าของนั่นแหละมันทิ้งเอง ไม่เหมือนกับรู้ว่าเจ้าของจับไฟต้องให้ใครบอกให้ทิ้งไหมล่ะ แต่ถ้าเจ้าของไม่รู้เจ้าของจับไฟใครมาบอกก็ไม่ทิ้งหรอก มันดื้อ มันรั้นมัน มัน มีตัวมีตนมีความยึดมั่นถือมั่นสูง แล้วก็ทุกข์ไป บอกให้ทิ้งแล้วไม่ทิ้งก็ทุกข์ไป ใครทุกข์ ไอ้คนไม่ทิ้งนั่นแหละทุกข์ คนบอกไม่ได้ทุกข์ด้วย พระธรรมไม่ได้ทุกข์ด้วยพระพุทธเจ้าไม่ได้ทุกข์ด้วย แต่แล้วเราท่านท่านที่ไม่ทิ้งนั่นแหละเป็นผู้ทุกข์ หมดเวลาเลิกกัน